ทีนี้ก็มาถึงคำว่าเกิด ก็เป็นคำธรรมดาธรรมดาไม่มีใครสนใจว่ามันมีความหมาย ลึกซึ้งสำคัญ อะไรนัก แต่ถ้าศึกษาแล้วจะรู้ว่าไอ้คำว่าเกิดเนี่ยทำยุ่งที่สุด ถ้าอยากเกิดแล้วก็ไม่ยุ่ง ถ้าไม่เกิดแล้วก็ไม่มีทุกข์ เรื่องดูคำว่าเกิด ให้ดีๆ ดูโดยตัวหนังสือมันก็ยังดิ้นไปมาก การเกิดแห่งวัตถุ มันก็มีวัตถุนั่นวัตถุนี้เกิดขึ้นมาเพราะเหตุปัจจัยอย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าเกิดขึ้นมาเพราะมันมีเมล็ดพืชมีพืชพันธุ์มันก็เกิดขึ้นมา หรือถ้าสิ่งที่มีชีวิตเช่นสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์ มันก็เกิดมาจากพ่อแม่ ที่ต้องเป็นธรรมะเป็นนามธรรม ล้วนๆมันก็เกิดจากเหตุปัจจัยของมันโดยตรง ที่มันเหมือนกันหมดตรงที่ว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นสิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดา นี่คนไม่รู้จัก ความหมายของคำว่าเกิดอย่างลึกซึ้งเช่นนี้ ก็เลยชอบการเกิด หลงไหลในการเกิด ไม่เห็นว่ามัน มาด้วยกันกับความดับ มันเกิดดับเกิดดับมา คู่กัน มันเกิดดับอย่างติดต่อกันจนไม่เห็นว่ามีการดับ ดูให้ดีว่ามันมีการเกิดดับอย่างถี่ยิบ ทยอยกันมา มีสัตว์มีสังขารมีธรรมะ นั่นนี่ขึ้นมา มีการประพฤติการกระทำขึ้นมา ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ที่จะดูให้ดี ก็ดูกัน อย่างนี้ คือดูในภาษาคนกับภาษาธรรม ถ้าภาษาคนเกิดนี่เกิดจากท้องแม่ อยู่สักหลายหลายสิบปีแล้วก็ตายไป ส่วนภาษาธรรมนั่น มันเกิด เพราะปัจจัยปรุงแต่ง มันมีปัจจัยปรุงแต่งอยู่เรื่อยเกิดเรื่อยดับเรื่อย เช่นเกิดเป็นเรานี่มันเกิดเมื่อมันมีความรู้สึกทางจิตใจว่าเราเป็นเราเราอย่างนั้นเราอย่างนี้ขึ้นมาทีหนึ่งนี่เรียกว่าเราเกิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ตายไป เดี๋ยวก็เข้ามาอีก ทางตาทางหูเป็นต้นก็เกิดเราเรากูกูขึ้นมาอีกเดี๋ยวก็ดับไป เดี๋ยวก็เกิดเราเรากูกูขึ้นมาอีกเดี๋ยวก็ดับไป อย่างนี้ครู่เดียวมันก็เกิดได้หลายครั้งหลายหน อย่างนี้เกิดทุกทีเป็นทุกทุกที ไอ้เกิดจากข้องแม้แล้วมันไม่แน่แล้วมันจะไม่มีความหมายแห่งทุกข์และสุขจะด้วย แต่ถ้าเกิดอย่าง ความหมายทางนามธรรม จะเกิดตัณหาอุปาทานเป็นตัวกูของกูแล้วมันเป็นทุกข์ทุกที แล้วความเกิดนี่ยังละเอียดลงไปถึงกับว่า เมื่อใดมันทำหน้าที่ ของมัน เมื่อนั้นจึงจะเรียกว่าเกิด ภาษาธรรมะอันละเอียด นั่นจะถือว่าเรามิได้มี รูป หรือมีนาม อยู่ มันมีเพียงธาตุสี่ธาตุหกให้ตามใช้แต่ไม่ได้มีรูปหรือมีนามอยู่ รูปนี้เพิ่งเกิดเมื่อกายนี้ทำหน้าที่ของกายนี้นามนั้นเพิ่งเกิดเมื่อจิตทำหน้าที่ของมันเมื่อมันไม่ทำหน้าที่ มันหยุดทำหน้าที่ก็ถือว่ามันดับไป นามและรูปนี้มีการเกิดและการดับอยู่เสมอ อย่าได้เข้าใจว่าเรามีนามรูปอยู่ตลอดเวลาทั้งหลับทั้งตื่น แม้เวลาตื่นอยู่แท้ๆเราก็ไม่ได้มีรูปถ้าว่ากายนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ ไม่ได้มีนามถ้าจิตนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ ที่การทำหน้าที่นี่คือการปรุงแต่งกันขึ้นมา จนเกิดกิเลส ที่ละเอียดไปกว่านั้นคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นของเกิดดับอยู่เสมอ เราไม่ได้มีตาอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มีหูอยู่ตลอดเวลา ภาษาธรรมะถือว่าเมื่อตาทำหน้าที่เห็น เมื่อนั้นเรียกว่าตาเกิด พอตาหยุดทำหน้าที่เห็นในกรณีนั้นก็ตานั้นก็ดับไป พอเห็นอีกตาก็เกิดอีก พอสุด สิ้นหน้าที่เรื่องเห็นมันก็ดับไป หูก็เหมือนกัน พอทำหน้าที่ได้ยินเสียงก็เรียกว่าหูเกิด ไม่ทำหน้าที่ก็หูดับจมูกลิ้นกายก็เหมือนกันนี่เราไม่ได้มี ตาหูจมูกลิ้นกายใจอันถาวร มีแต่เกิดดับเกิดดับนี่เรียกว่าการเกิดดับแห่งอายตนะมีตาหูเป็นต้น ที่ถ้าว่าการทำหน้าที่นั้นทำไป ถึงขนาดที่เรียกว่า เกิดความรู้สึก ก็เรียกว่าขันธ์เกิด จนรูปขันธ์นี่ยังไม่เกิดจนกว่า มีการทำหน้าที่ทางตาหูจมูกลิ้นกาย อย่างใดอย่างหนึ่งเรียกว่ารูปขันธ์เกิด พอเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมาเรียกว่าเวทนาขันธ์เกิด พอหมายมั่นลงไปอย่างใดอย่างหนึ่งในเวทนานั้นก็เรียกว่าสัญญาขันธ์เกิด พอคิดจะทำอย่างนั้นคิดจะทำอย่างนี้ก็เรียกว่าสังขารขันธ์เกิด วิญญาณนั้นทำหน้าที่ทั้งสองหน คือในการเห็นการได้ยินการทางอายตนะอย่างหนึ่ง แล้วก็ไปกำหนดในเวทนาขันธ์ให้เกิดสัญญาขันธ์ เนี่ยเป็นการกระทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของวิญญาณ ถ้าไม่มีมโนวิญญาณมาทำความรู้สึกในเวทนาแล้วมันไม่เกิดเรื่องเป็นกิเลสอะไรขึ้นมาได้ มีเวทนาเกิดขึ้นมาแล้ววิญญาณก็มโนกลายเป็นมโนวิญญาณ รู้รสแห่งเวทนานั้นเนี่ยมันจึงจะเกิดยินดียินร้ายเกิดตัณหาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเกิดอุปาทาน มันจึงถือว่า ขันธ์ทั้งห้านี่ก็ไม่ได้เกิดอยู่ตลอดเวลา มันเกิดเป็นเรื่องเรื่องเป็นกรณีกรณีเดี๋ยวทางตาเดี๋ยวทางหูมันต้องดับไปทีหนึ่งก่อนแล้วมันจึงจะเปลี่ยนได้ ทีนี้อุปาทานขันธ์นี่ก็เพิ่งเกิด คือเกิดความยึดมั่นในรูปในเวทนาในสัญญาสังขารวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นขันธ์เป็นกูบ้างเป็นของกูบ้างนี่เรียกเกิดอุปาทานขันธ์แล้วเป็นทุกข์แน่ไม่มีทางแก้ ก็รวมความว่ามันเกิดตัวกู ตัวกูนี่มันก็เพิ่งเกิดเกิดแล้วก็ดับดับแล้วก็เกิดเกิดทุกทีเป็นทุกทุกที รู้จักความเกิดอย่างนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้จักคำว่าเกิด ในภาษาปฏิจจสมุปบาท ซึ่งจะได้อธิบายกันโดยละเอียดในเรื่องปฏิจจสมุปบาท ในที่นี้ก็มีใจความแต่โดยย่อว่าตาเห็นรูปแล้วก็เกิดการเห็น เกิดผัสสะแล้วก็เกิดเวทนาแล้วก็เกิดตัณหาเนี่ยเกิดอุปาทาน เกิดภพแล้วก็เกิดชาติชาติในปฏิจจสมุปบาทคือการเกิดขึ้นอย่างเต็มเปี่ยมแห่งตัวกู ที่นี้พูดถึงการปฏิบัติ ก็อย่าให้เกิด ตัณหาอุปาทาน คืออย่าให้นามรูปนี้ประกอบอยู่ด้วยตัณหาอุปาทาน ให้เป็นนามรูปที่เกลี้ยงอยู่ตามธรรมชาติ เป็นรูป ที่ไม่ถูกยึดถือเป็นนามที่ไม่ถูกยึดถือ คือเป็นกายและใจที่ไม่ได้ประกอบอยู่ด้วยกิเลสตัณหาอุปาทาน อย่างนี้เรียกว่ากูมันไม่เกิดปัญหามันก็ไม่มีคือไม่มีความทุกข์ การเกิดดับแห่งธาตุล้วนๆแห่งอายตนะล้วนๆแห่งขันธ์ล้วนๆนี้ไม่เป็นไร แม้มันจะมีการเกิดมันก็ไม่เป็นทุกข์ แม้จะว่าดูน่าเกลียดมีลักษณะแห่งความทุกข์มันก็ไม่ใช่ความทุกข์อย่างทนทรมาน เป็นเพียงทุกขลักษณะดูแล้วมันน่าเกลียด ต่อเมื่อมันมีอุปาทานขันธ์คือมีความยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดแห่งตัวกูแล้วก็เกิดแห่งความทุกข์ ป้องกันได้โดยการมีสติทันท่วงที ที่อารมณ์จะเข้ามาปรุงแต่ง ทางตาก็มีรูปเข้ามาปรุงแต่ง ที่จะเกิดตัณหาอุปาทาน ทางหูก็มีเสียงเข้ามาปรุงแต่งที่จะเกิดตัณหาอุปาทาน ทางจมูกก็มีกลิ่นเข้ามาปรุงแต่งสำหรับเกิดตัณหาอุปาทาน ทางลิ้นก็มีรสเข้ามาปรุงแต่ง เป็นอันรู้ได้เองทั้งหกคู่ ปรุงแต่งเกิดเวทนา ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็เกิดตัณหาไปตามควรแก่กรณี ถูกใจก็เกิดตัณหาในทางจะได้จะเอาจะมี ถ้าไม่ถูกใจก็เกิดในทางที่จะไม่เอาไม่ได้ไม่มีคืออยากจะทำลายเสียเป็นต้น นั่นจะหยุดกระแสแห่งการเกิดแห่งกิเลสและความทุกข์เสียได้ด้วยอำนาจของสติ หรือจะหยุดกระแสแห่งการเกิดที่ไม่จำเป็นก็หยุดได้ด้วยอำนาจของสติ แต่ไม่ต้องทำก็ได้เพราะมันไม่เกิดความทุกข์อะไร เช่นมันจะเกิดขึ้นอยู่ตามธรรมชาติการเห็นทางตาแล้วก็เลิกกันได้ยินทางหูแล้วก็เลิกกัน หรือเนื้อหนังมันจะงอกงามขึ้นมา หรือจิตมันจะคิดนึกอะไรบ้าง ก็อย่าเกิดเป็นตัวกูของกูกันแล้วกัน ถ้าเกิดยังมีตัณหาปาทานก็เป็นทุกข์ พระอรหันต์ท่านไม่มีความเกิดอย่างนี้ จึงไม่มีตาย มีแต่ความเป็นไปหมุนไปเปลี่ยนไปแห่งธรรมชาติอันบริสุทธิ์แห่งรูปและนาม นั่นคือไม่มีเกิด ฟังไม่ดีก็ไม่เข้าใจ ทำไมพระอรหันต์จึงยังอยู่ทำไมร่างกายพระอรหันต์จะต้องแตกสลายไปเอาไฟเผาไง แต่ก็พูดว่าพระอรหันต์ไม่มีเกิดพระอรหันต์ไม่มีตาย ก็เพราะว่าท่านไม่มีการเกิดแห่งตัวกู เมื่อไม่มีการเกิดแห่งตัวกูมันก็ไม่ต้องมีความดับแห่งตัวกูมันก็ไม่มีเกิดไม่มีตาย เป็นภาวะบริสุทธิ์ของธรรมชาติไปตามเหตุตามปัจจัย ซึ่งเรียกว่า ไม่ใช่ความตาย ขอให้ระวังคำว่าเกิดนี่ให้มากๆ